มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆ กับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ต้นสังกัดนะคะแถลงการกรณีข่าวลือใส่ร้ายกันณภัทรค่ะ Facebook ของบริษัท Love Is นะคะ ต้นสังกัดของนักร้องหนุ่มกันณภัทรนะคะ ร่อนแถลงการขอความร่วมมือหยุดเผยแพร่กระแสข่าวลือ ที่สร้างความเสื่อมเสียกระทบตัวของหนุ่มกัน พร้อมทั้งประกาศจะดำเนินคดี กับผู้ที่สร้างข่าวเท็จโจมตีหนุ่มกันอย่างถึงที่สุด ระบุตามนี้ค่ะ ประกาศจากบริษัท Love is Entertainment จำกัด เรื่องขอความร่วมมือไม่เผยแพร่ข้อมูลอันเป็นเท็จ ที่อาจจะสร้างความเสื่อมเสียและก็ความเข้าใจผิดต่อศิลปินกันณภัทรอินใจเอื้อ ต้นสังกัดไม่ทนค่ะ ร่อนแถลงค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ .com ค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ